สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะในเกม Case Hunter นะคะวันนี้เนี่ยก็จะมาทำการไขคดีอีกแล้วนะคะ ก็ เพิ่งเริ่มเล่นดูเลเวลก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวให้ เบอร์เกอร์น้องก่อนนะ โอเคให้ไปแล้วก็เอาตังค์ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวจะไปไขคดีกันดีกว่าเนาะ เงินปลดล็อกโอเคเงินปลดล็อกยังไม่ถึงนะ ถึงยังอ่ะ โอเคใช้ 2,000 แล้วมี1,000 เดียว เห็นไหมไม่พอ <laughs> โอเคมาทำการไขคดีดีกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เป็นการหาไวโอลินตามหามือที่3ศึก สงครามชิงอาหารแล้วก็ดอกกุหลาบของจิ้งจอกนะคือแสงมีปัญหาคือการชอบอ่านและเติมคำนะเพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจนะ โอเคมี อันนี้อะไรอ่ะ การว่าจ้างของเชฟ โอเคมีคุณลุงเดินมานะคะโอเค ฉันเป็นเชฟและสนิทกับพ่อคุณ โอเคแล้วไงต่ออ่ะโอเค ดังนั้น <laughs> แขนฉันขาดแล้วและต้องการผู้ช่วยเชฟคนหนึ่ง คุณช่วยหาฉันหาหน่อยได้ไหมโอเค ก็คือแขนขาดนะแต่ในรูปเนี่ยคือเขาแค่บาดเจ็บที่แขนนะไม่ได้แขนขาดนะแต่เขาบอกเขาแขนขาด คุณนักสืบก็บอกว่าที่นี่เป็นหน่วยงานนักสืบไม่ใช่ตัวแทนจ้างงาน ถ้างั้นคุณมาเป็นผู้ช่วยเชฟให้ฉันสิ อะไรเนี่ยโอเค ลูกชายที่รักช่วงนี้มี คนกลุ่มหนึ่งคอยสะกดรอยตามฉันบนร่างกายของพวกเขามีสัญลักษณ์ตัว V ฉันจำเป็นต้องซ่อนตัวก่อน อ่ะ ยังอ่านไม่ทันเลยอ่ะ ยังอ่านไม่ทันเลย โอเคงั้นก็ ไขคดีนี้ก่อนนะการว่าจ้างของเชฟโอเค นี่คือเป็นบันทึกงานพาร์ทไทม์ร้านอาหารนะคะก็ พ่อครัวไม่สบายอีกแล้วขอให้นักสืบช่วยดูแล คือต้องหานะคะว่า ลูกค้าเก่าอีกคนแล้ว เขาต้องการอะไรบ้างนะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้าก่อนเนาะโอเคอะไรอะเหมือนจะเป็นปีกไก่ เห็ดหอมแล้วก็ อะไรนะพริกหยวก ใช่ไหม โอเค เราต้องเสียบพริกหยวกก่อนไหม ทำไง คลิกไง อ๋อ มาจิ้มก่อน จึก นี่ จึก นี่ จึก นี่ แล้วไงอ่ะ โอเค จิ้มแล้ว เสียบปลั๊ก โอเค ต้องกลับไหม รอเหรอ ยังไม่สุกเหรอ โอเค มาดูถังขยะก่อน ถังขยะใกล้เต็มแล้ว โอเค ทางไงต่อ มาดูนี่สิ อาหารราคาพิเศษวันนี้ บาร์บีคิว โอเค ได้แล้ว แล้วก็มา ได้เปิดหีบหนึ่งเหรอ โอเค ได้500โอ้ โอเค ได้รับสกินอะไรบางอย่างมาก็ไม่รู้นะ ผมได้หมด โอเค อันนี้เป็น คดีที่6ใช่ไหม ช่วยเหลือเจ้าวัวนม โอเค ก็เพลิงไหม้ในฟาร์มนะคะ ทำให้วัวนมที่ติดอยู่ในเนี่ย นักสืบช่วยโปรดหาทางช่วยเจ้าวัวนั้นด้วย อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นแก๊สหรือ อ๋อ โอเค ต้องมานี้ด้วย เก็บก่อน มาตรงนี้ ต้องลากลืมไปเลย รูช แค่นี้ ไง เลือกคำตอบที่คุณต้องการเพื่อตอบเขาว่าไงเพื่อนเก่ายังจำฉันได้ไหม คุณหมอเหรอ คุณหมอ ทำไมมีตัวอักษรที่คุณหมอวสันต์งั้นเหรอ โอเค ยังจำฉันได้นะ มีธุระอะไรกับฉันเหรอ ฉันสงสัยว่าหัวขโมยนั่นเพ่งเล็งฉันอยู่นะ เนื้อที่ซื้อมาทุกครั้งตอนกลับบ้านชอบหายไป โอเค เนื้อ น่าสนใจ หายไปแค่เนื้อเหรอ ใช่แล้วมีแค่ปลากับเนื้อไก่ที่หายไป ก็ นี่เลย ในบ้านมีร่องรอยที่ถูกทำร้ายไหม โอเคหมอวสันต์ตอบนะก็ หน้าต่างที่อยู่ตรงห้องครัวมัก จะเปิดเองอยู่ตลอดเลย เปิดเองเหรอ เปิดเองก็ ไม่น่าจะใช่ทำลาย โอเค มีรอยเท้าไหม มี ขอรูปดีกว่า ว้าว นี่ไง เป็นน้องหมา โอเค แสงรู้สึกว่าตอนนี้แสงคือ คนที่เป็นนักสืบได้ <laughs> โอเค ทำงานในร้านกาแฟนะ เชฟหลักไม่สบาย ฝากนักสืบไปดูร้านแทนหน่อย คือเป็นนักสืบที่ต้องทำทุกอย่างนะ โอเค เริ่มแรกก็ต้องมา อุ้ย คนนี้ใช่ไหมที่เป็นผู้ว่าจ้างเรา โอเค สูตรกาแฟก็มี กาแฟ3 น้ำตาล1นะ ต่อ1ถ้วย ใช่ไหม ลูกคนนี้เป็นลูกค้านะ โอเค ต้มน้ำก่อน แล้วก็ กาแฟ 1 2 3 น้ำตาล1 ใช่ไหม ต้องมาน้ำร้อนเหรอ โอเค ต้องมาน้ำร้อนเอง แล้วก็เทเลย แล้วก็ได้แก้วมา แล้วก็มาให้คนคนนี้ แสงรู้สึกว่าแสงไม่ได้กำลังทำการสืบเรื่องอะไรต่างๆนะ คือ ตอนนี้แสงกำลังทำงานพาร์ทไทม์อยู่ โอ้ ลูกค้าขี้จุกจิก วันนี้เชฟลาพัก โปรดนักสืบช่วยบริการลูกค้าด้วย โอเค ดูท่านะจะเป็น เขาเป็นคนที่เกรี้ยวกราดนะ โอเค เขาต้องการเป็น ซุปมะเขือเทศแล้วกับ นมใช่ไหม โอเค ตรงนี้ไปได้ใช่ไหม เนี่ย โอเค มาดูนมซิ ได้นมไหม อยากได้นมอ่ะ ต้องหาอะไรมาใส่ด้วย อายายายา โอเค เก็บแก้วได้ไหม เก็บแก้วไม่ได้ เซ็งจง นี่คือถัง ไปบีบนมดีกว่า ฉันมาแล้ว ฉันจะคั้นนมวัวเอง โอเค ต้องจิ้มไป อ๋อ พอแล้วเหรอ นึกว่าต้องจิ้มเลยเยอะ แล้วก็เป็นซุปมะเขือเทศใช่ไหม เดี๋ยว ข้างนอกก็มีมะเขือเทศนี่นะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศได้มาแล้ว แค่ลูกเดียวเองเหรอ พอทำซุปได้ไง ใส่มะเขือเทศลงไป แค่นี้ปะ ต้องใส่อะไรอีกอะ ไม่เคยทำอะ ใส่นมด้วยไหมอะ เดี๋ยว มาคุณลูกค้าคีวีนี่ก่อน คือนมที่คั้นออกมาจากเต้าเนี่ย คือปกติก็ไม่สามารถ เหรอ โอ้ my god คุณกินนมที่ยังไม่ผ่านการพาสเจอไรส์เหรอ โอเค ทำไมมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะ ทำไมมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทำไม นี่คือสูตรเหรอ อ๋อ ต้องมีแครอทด้วย นี่ไป อันนี้ไม่ใช่แครอทป่ะ โอเค คิดว่าเป็นวอลเปเปอร์แปะเฉยๆ แล้วก็เอ๊ะทำไมไม่ได้ซุป โอเค เทเลย ได้แล้ว คุณดื่มนมหมดไปแล้วเหรอ โอ้ น่ายิ้มเลยอ่ะ โอเค เป็น quest ของคุณตำรวจนะ ก็ คุณนักสืบฉันต้องการให้คุณช่วย โอเค ว่ามาได้เลย มีผู้หญิงคนหนึ่งนะถูกแฟนหนุ่ม อะไรอะ พบว่าเสียชีวิตอยู่บนเตียง โอเค สาเหตุการตาย สาเหตุการตายของผู้ตายคือขาดอากาศหายใจบนตัวไม่มีบาดแผลภายนอก แต่ว่าฉันไม่แน่ใจว่าอะไรคืออาวุธสังหาร ผ้าขนหนูเปียก เพราะมีรอยลิปสติกนะ ไม่รู้ใช่เปล่า โอเค แต่ว่าบนตัวผู้ตายไม่มีบาดแผล หรือร่องรอยการดิ้นรนเพราะอะไรนะ นี่ใช้ยา เพราะว่าถ้าตีต้องมีบาดแผล โอเค โอเค คุณนักสืบ โอ้ย เจอยาชานี่เอง ใช่ ต้องมีอาชีพ ใครน่าจะเป็นผู้ชายผมฟ้าป่ะ แล้วก็มีรอยเท้าด้วย ชุดหมอ ใช่ เพราะหมอต้องหายาชาได้ง่ายนะ โอ้ คุณต้องคาดไม่ถึงแน่ เสื้อตัวนั้นเป็นเสื้อแฟนหนุ่ม อ๋อ คนร้ายคือแฟนหนุ่มไง เอาละนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยแสงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปแสงจนจบแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ